ครับ สวัสดีครับ ผม Sorayut Chasombat นะครับ คือเป็นการพบปะกันเป็นประจำนะครับ จากกรุงลิมาเปรู วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด March สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่นี่ตอนนี้เป็นเวลาก่อนเที่ยงนะครับ เพิ่งออกไปเดิน ปรากฏว่าถนนเงียบมากนะครับ ถนนเส้นหลักเงียบมาก มีแต่คนถีบจักรยานนะครับ เป็นกลุ่มๆ ประมาณ สี่ห้า คน เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไปนะครับ แล้วก็มีคนออกไปวิ่งจ็อกกิ้ง มีคนออกไปเดินเล่นนะครับ คือก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับ แต่นี่เป็นสิ่งที่ผมก็พูดมาหลายครั้งตลกๆนะฮะ บอกว่าเนี่ยออกไปเดินออกกำลังกายได้ถีบจักรยานได้แต่ไม่ไปทำงาน <laughs> ก็ก็เอ่อก็ไม่เป็นไรก็ work from home นะฮะ work from home แต่ว่าคนเราก็ต้องเดินต้องใช้ชีวิตใช่ไหมครับ แล้วก็เดินผ่านร้านกาแฟก็เห็นคนนั่งดื่มกาแฟนะครับ เอ่อแล้วก็ร้านค้าก็มีเรื่องของ discount ลดราคา เมื่อวานเดินผ่านร้านเป็นแบรนด์เนมหน่อยอะจำชื่อไม่ได้ก็ลดบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เยอะทีเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนะครับ แล้วก็เข้าใจว่า sticker price ก็คงแพงแหละ แต่ว่าถ้าลดได้ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็พอสมควร แล้วก็ร้านร้านที่ผมเดินผ่านเมื่อกี้ก็เหมือนกันก็ลดราคาเหมือนกัน แต่คนไม่ได้เข้าไปซื้อหรอก คนนั่งดื่มกาแฟอยู่ข้างนอกก็หัวเราะกันมีความสุขกันนะครับ ก็เป็นเวลาของวันอาทิตย์ เป็นวันของครอบครัวนะครับ ก็อย่างน้อยก็ดีใจที่สภาพดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นกว่าเมื่อ <laughs> หลายเดือนก่อนนะครับ แต่ว่าก็ on and off คือเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็กลับไปสู่สภาพล็อกดาวน์นะครับ ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนนะครับ ก็หนึ่งปี หนึ่งปีที่เราอยู่ในสภาพแบบนี้นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมก็ไม่มี agenda นะครับ ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆ อย่างที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นผมอาจจะอ่านคำสอนของอาจารย์ชาก่อน เพราะว่าผมอ่านหนังสือนี้เล่มเดียวนะครับ ตอนนี้เล่มอื่นผมไม่ได้อ่านเลย ก็วันนี้เป็น chapter โฟร์ นะครับ no abiding หมายถึงว่าไม่มีที่อยู่ ไม่มีที่อยู่ของอาจารย์ชาเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านฟังตามความเข้าใจของผมนะครับ คือผมไม่อาจเอื้อมที่จะไปตีความธรรมะของอาจารย์ชานะครับ คือก็เป็นที่เข้าใจกันและเชื่อกันว่าท่านเป็นพระอรหันต์นะครับ Uh, we hear some of the teachings and can't really understand them. ท่านก็บอกว่าเราได้ยินคำสอนต่างๆเนี่ยแต่ว่าก็ไม่ค่อยเข้าใจ We think they shouldn't be the way they are, so we don't follow them. But really there is a reason to all the teachings. ท่านก็บอกว่าบางครั้งก็ดูเหมือนว่ามันไม่น่าจะใช่ แล้วก็เลยทำให้เราไม่ปฏิบัติตาม แต่ว่าก็มีเหตุผลในการที่เป็นคำสอนแบบนั้น Maybe it seems that things shouldn't be the way but they are. อาจจะดูเหมือนว่าไม่ใช่แต่ก็เป็นนะฮะ At first I didn't even believe in sitting meditation. ตอนเริ่มแรกเนี่ยหลวงพ่อชาก็ไม่เชื่อในเรื่องของการนั่งสมาธิ sitting meditation. I couldn't see what use it would be to just sit with your eyes closed. หลวงพ่อชาไม่เห็นประโยชน์ในตอนนู้นนะครับในการที่นั่งเฉยๆแล้วก็หลับตา And walking meditation แล้วก็การเดินจงกรม Walking from this tree to that tree, turning around and walking back again. คือการเดินจงกรมเนี่ยจะต้องเดินจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งแล้วก็เดินย้อนกลับไปย้อนกลับมานะครับ คือถ้าจะเข้าใจ context ของหลวงพ่อชาเนี่ยต้องเข้าใจว่าตามวัดป่าเนี่ยกุฏิแต่ละกุฏิเนี่ยจะมีทางเดินจงกรม แล้วเราก็จะดูว่าพระท่านปฏิบัติมากน้อยเนี่ยให้ดูที่ทางเดินจงกรมของท่านนะครับ ทางเดินจงกรมก็จะสะอาด บางท่านที่เดินบ่อยก็จะล่องลึกนะครับ แล้วก็การเดินจงกรมที่ว่าเนี่ย walking meditation เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจะใช้อะไรเป็นพื้นฐานในการพิจารณานะครับ บางท่านก็อาจจะทำสมาธิ บางท่านก็อาจจะพิจารณาด้านปัญญานะครับ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ท่านอาจารย์ชาบอกว่า and walking meditation, walking from this tree to that tree, turning around and walking back again, why bother, I thought. What's the use of all that walking? ตอนช่วงนู้นน่ะท่านก็ไม่เห็นประโยชน์ของการเดินจงกรมใช่ไหมครับ I thought like that, but actually walking and sitting meditation are of great use. ตอนนู้นคิดอย่างนั้น แต่ว่าตอนนี้ท่านบอกว่าการเดินแล้วก็การนั่งสมาธิ คือความเป็นจริงอ่ะท่านไม่ได้ใช้คำว่านั่งสมาธิ ท่านใช้คำว่า meditation คือการ ทำกรรมฐาน are of great use มีประโยชน์เป็นอย่างมาก Some people's tendencies cause them to prefer walking meditation. Others prefer sitting, but you can't do without either of them. ท่านก็บอกว่าบางบางคนเนี่ยชอบการเดินจงกรม ส่วนบางคนไม่ชอบนะครับ คือผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องของการเดิน ดังนั้นเนี่ยผมจะใช้ประโยชน์จากการเดิน แล้วผมสังเกตดูว่าคนที่เดินบ่อยๆเนี่ยจะอายุยืนนะครับ จะอายุยืนเราจะเห็นได้ชัดนะครับ ให้ให้ท่านสังเกตดูพระก็แล้วกัน พระองค์ไหนที่ชอบเดินจงกรมเนี่ยจะอายุยืนมากนะครับ จะมีน้อยมากที่อายุสั้นนะครับ ส่วน ก็แล้วแต่นะครับว่าว่าใครชอบเดินหรือชอบนั่งนะครับ The scriptures refer to the four postures: standing, walking, sitting and lying down. คือ ตามตำราเนี่ยบอกว่า ในการทำกรรมฐานเนี่ยก็มีอยู่สี่ท่าทางก็คือยืน เดิน นั่ง นอน ก็นี่ก็เป็นเป็น สิ่งที่ผมอ่านให้ฟังเป็นคำสอนของหลวงพ่อชา ทีนี้ก็อยากจะอธิบายให้ฟังว่า ในเรื่องของ ของการฝึกฝนตัวเองเนี่ย นะครับเมื่อกี้ที่ท่านบอกว่ามีสี่อย่างยืนเดินนั่งนอนเนี่ย เพื่อที่จะทำให้เรามี มี สมาธิหรือว่ามีสติก็แล้วแต่อยากจะเดินในทางไหนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือว่า คือ การนอนเนี่ยอิริยาบถการนอนเนี่ยจะเป็นอิริยาบถที่ทุกข์มากที่สุดนะครับสำหรับสำหรับท่านที่เคยนอนทำสมาธิแล้วเล่าให้ผมฟังเนี่ยท่านบอกว่า ทุกข์มากที่สุดคือคือเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมองแบบผิวเผินเราจะคิดว่าการนอนเนี่ยโอ๊ยใครๆก็อยากนอนใช่ไหมครับเดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็ไปนอนทำงานเหนื่อยก็ไปนอนแต่ว่าถ้านอนแบบตั้งใจนอนเนี่ยนอนแบบไม่ลุกนะครับจะทุกข์มาก แล้วมีพระเล่าให้ผมฟังบอกว่าโอ้ยทุกข์มากตัวร้อนคือคือห้ามลุกนะครับห้ามลุก <laughs> อยู่อย่างนั้นแหละอยู่เป็นวันเป็นคืนอย่างเงี้ย ก็ก็หนักอยู่หนักอยู่คือผมก็ยังไม่เคยนอนเอ่อนอนทำสมาธินะครับก็แต่ก็รู้อยู่แล้วแล้วว่าต้องยากกว่าอย่างอื่นแหละผมก็เลยทำเอาสบายที่สุดของผมคือการเดิน <laughs> แล้วก็ได้ประโยชน์สองอย่างก็คือเรื่องของการเดินเป็นการออกกำลังกายด้วยนะครับผ่อนคลายแล้วก็ได้ในเรื่องของการ ทำใจให้สงบนะครับแล้วก็ทำให้สามารถที่จะคิดเรื่องราวต่างๆได้เป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้นผมก็เลยใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะครับวันหนึ่งผมก็จะเดินเยอะหน่อยถ้าอยู่เมืองไทยก็อาจจะเฉียดสามชั่วโมงอยู่ที่นี่ด้วยเหตุหลายอย่างเรื่องของ security ด้วยนะฮะก็เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมผมไม่สามารถที่จะเดินได้นานขนาดสามชั่วโมงนั้นนะครับนั่นก็ แล้วแต่นะครับคือ ตอนนี้ สภาพบ้านเมืองของแต่ละที่ก็ดูแล้ว <laughs> ก็ challenging นะครับเป็นคำศัพท์ทางการที่เขาชอบใช้ challenging แต่ก็ถ้าศัพท์ชาวบ้านก็คืออยู่ในสภาพที่ยากลำบาก ยากลำบากจริงๆ บางทีผมก็ดูคอมเมนต์ของหลายคน คนต่างชาติที่เกี่ยวกับประเทศต่างๆนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวเขาก็คอมเมนต์บอกว่าประเทศต่างๆตอนนี้เนี่ยเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ย เป็นศูนย์นี่เห็นได้ชัดการเดินทางระหว่างประเทศยังไม่เกิดขึ้นสายการบินก็เจ๊ง โรงแรมเป็นหมื่นๆแห่ง ในบางประเทศก็เจ๊ง อย่าว่าเป็นหมื่นแห่งเลยบางแห่งอาจจะถึงเป็นแสนนะครับอาจจะเจ๊ง รีสอร์ทร้านอาหารก็เจ๊งใช่ไหมครับ ก็นี่แหละคือบางคนก็บอกเป็น free fall เป็นการดิ่งพสุธาขึ้นอยู่กับว่าประเทศไหน สังคมไหน จะมีสติในการกระตุกร่มก่อนนะครับถ้ากระตุกร่มก่อนก็ร่มกลางก็ไม่ตกลงกระแทกพื้น นี่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับแรกๆเนี่ยผมไม่อยากจะพูดเรื่องพวกนี้หรอกแต่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ เห็นอยู่กับตาถ้าไม่พูดออกมาก็ยังไงอยู่นะครับคือจะ หลีกเลี่ยงก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรจะต้องพูดว่าแต่ละประเทศ แต่ละสังคมจะต้องคิดในเรื่องนี้นะครับว่าจะทำยังไงที่จะกระตุกร่มไม่ให้ ร่าง กระแทกพื้นก่อนนะครับนี่ก็เป็นโจทย์สำคัญทีนี้เรื่องของการต่างประเทศหรือเรื่องของการทูตเนี่ยความเป็นจริงก็คล้ายกันมากคล้ายกันมากกับเรื่องของความสัมพันธ์ กับ คนนะครับส่วนบุคคล เราจะเห็นได้ว่าอย่างเช่นบางประเทศ ที่มีการ ตัดความสัมพันธ์กัน นะครับก็บอกประกาศบอกว่าคุณจะต้อง ออกจากประเทศของผมภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเร็วมากนะครับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง สอง วัน ทำให้ถ้ามีลูกเรียนหนังสืออยู่ก็ต้องออกไปนะครับถ้า เงินทองต่างๆที่ฝากไว้ธนาคารก็ต้องถอนออกไปนะครับรถ ประจำตำแหน่งก็ต้องขายออกไป ทรัพย์สินก็ต้องขายออกไปคือ เนี่ยนะครับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงเนี่ยเป็นเรื่องที่พอสมควรนะครับพอสมควร ดังนั้นก็ เอกสารต่างๆที่สำคัญก็ต้องทำลายถ้าไม่ทำลายก็ต้อง ต้องขนกลับใช่ไหมครับเรื่องของความสัมพันธ์เป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนความสัมพันธ์ส่วนบุคคลก็ ก็เช่นกันถ้าถ้า ความสัมพันธ์แย่ลงนะครับก็ เนี่ย จากคนที่รักใคร่ชอบพอกันดีก็อาจจะเป็นศัตรูกันนี่นะครับก็ ส่วนกรณีที่เกิดจาก เรื่องเรื่องราวต่างๆนะฮะเรื่องของการทูตที่ความสัมพันธ์เสื่อมทรามลงเนี่ย ก็จะมี หลายเรื่องหลายประเด็นนะครับแต่กว่าที่จะไปถึงจุดที่ว่าจะตัดความสัมพันธ์กันเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องราวใหญ่โตทีเดียวนะครับแต่ว่า มันอาจจะสะสมกันมาหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายมันก็อาจจะถึงขั้นทำให้ ให้ ระเบิดขึ้นมาทั้งสองฝ่ายก็ดูแล้วว่าไม่ได้เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เห็นอยู่นะครับอย่างบางเรื่องเนี่ย จะเกิดขึ้นมาก็ต่อเมื่อสมมุติว่ามีการไป ประเทศหนึ่งส่ง อาจจะไปส่งเอเจนต์ไปกระทำความผิดในอีกประเทศหนึ่งเนี่ยนะครับส่งสายลับเนี่ย ส่ง spy เนี่ยไปกระทำความผิดอาจจะไปลอบสังหารคนในประเทศของอีกประเทศหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงใช่ไหมครับเป็นเรื่องร้ายแรง การลอบสังหารในในแวดวงของ spy เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ใช้อาวุธปืน ก็ส่วนใหญ่ก็ใช้เรื่องของยาพิษใช่ไหมครับเพราะว่าจะ หาหลักฐานได้ ยากคือหาได้แต่ว่าช้าดังนั้นเนี่ย ที่เห็นเห็นเนี่ยก็จะมีการลอบสังหารกันโดยใช้ยาพิษเป็นส่วนใหญ่ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ อย่างในกรณีบางที่เนี่ยนะครับก็มีการไปจ้างคนคือคนที่จะไปลอบสังหารเนี่ยไม่รู้ตัวเองหรอกว่าจะไปลอบสังหารคนอื่นเขาก็จะมาถูกจ้างบอกว่าเรากำลังถ่ายวิดีโอ prank วิดีโอเนี่ยคุณแค่เอา liquid หรือว่าเอาสารเคมีเนี่ยไปเทใส่คนอีกคนนึงเนี่ยนะครับ แล้วคุณก็จะได้เงินใช่ไหมครับคนที่ถูกจ้างก็ก็เชื่อใช่ไหมเพราะเราดูใน YouTube ดูใน วิดีโอต่างๆเราก็เห็นเรื่อง prank เนี่ยมีเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวแกล้งคนดึงเก้าอี้อะไรต่างๆนั้นนะก็แค่เอา น้ำไปเทใส่เขาเนี่ยก็แหมเป็นเรื่องที่แบบง่ายมากอะ บางคนก็รับจ้างตรงนี้ใช่ไหมครับก็แต่งตัวอย่างดีเลยไม่เคยรู้เรื่องเลยนะรับจ้างมาก็เอาลิควิดนะครับของเหลวไปเทใส่อีกคนนึงเขาก็ตายใช่ไหมครับเพราะมันมันเป็นยาพิษแล้วก็ถูกจับ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวอะไรเลยอ่า เนี่ยแล้วก็เนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้นะครับก็ ส่วนคนที่รู้อยู่แล้วที่ทำผิดอย่างเช่นพวกที่ รับจ้างขนยาเสพติด drug mule ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเขารู้ตั้งแต่ต้นนะครับว่ามีความเสี่ยง รับจ้าง ราคาตีซะว่า หนึ่งแสน บาทขนยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นประเภทอะไรเนี่ย แล้วถ้าเกิดรอดนะครับในไฟล์นั้นก็อาจจะมีหลายคน ถ้า รอดไปสักครึ่งหนึ่งถูกจับสักครึ่งหนึ่ง พวกแก๊งเนี่ยนะครับพวก drug lord พวกมาเฟีย เขาก็เขาก็ยังถือว่าเขาได้ ได้กำไรใช่ไหมครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ย หลายๆ ครั้งเนี่ยผมก็เลยพูดในเรื่องของ เอ่อเรื่องของการทูตเรื่องของสายลับเรื่องของพวกนี้เพราะผมไม่ต้องการที่จะให้คนมองโลกแบบหน่อมแนมนะฮะว่าในความเป็นจริงเนี่ย โลกของความเป็นจริงเนี่ย เป็นสิ่งที่โหดร้ายอยู่พอสมควร เราก็ต้องพยายาม protect ตัวเองนะครับหาความรู้แล้วก็พยายามกว้างนะครับรู้ให้กว้าง ให้รอบด้านเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยอยู่ในสังคมได้นะครับเพราะว่า คือ เอ่อ criminal gang ทั้งหลายแหล่เนี่ยพวกอาชญากรนะครับเขา ชอบเหยื่อที่ เป็น soft target นะครับ ง่ายในการที่เขาจะ ทำอันตรายหรือว่าไปเอาทรัพย์สินใช่ไหมครับแต่เขารู้ว่าถ้าเราเนี่ยเป็น hard target เขาก็ไม่อยากจะยุ่งแล้วใช่ไหมครับ คือ พวกที่ อยากจะไปลอบสังหารคนถ้าเขารู้ว่า ฝ่ายตรงข้าม target ของเขา มีอาวุธปืนใช้ปืนได้ดีเขาก็ไม่สามารถที่จะ ใช้วิธีง่ายๆใช่ไหมครับ เขาก็ต้องไปคิดวิธีที่มันยากขึ้นกว่าเก่า <laughs> ซึ่งมันก็จะทำให้เรื่องราวมันก็จะยากขึ้นในการกระทำใช่ไหมครับนั่นก็เป็นเรื่องเรื่องที่ที่ที่น่าคิดดังนั้นเรื่องของ ของการ มี situational awareness เรื่องของการระแวดระวังเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญการออกจากบ้านการสร้างแพทเทิร์นการขึ้นรถลงรถการดูว่ามีรถตามใช่ไหมครับการดูว่ามีคนสะกดรอยตามการรู้ว่าถูก ดักฟัง การรู้ว่า เนี่ยนะฮะถูก surveil uh, surveillance ก็ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า มีความจำเป็นในยุคปัจจุบันนะครับเพราะว่าคงไว้ใจใครไม่ได้เท่าไหร่นะฮะก็พยายามหาความรู้ เข้าไว้นะครับ ส่วนสำหรับน้องๆที่สนใจที่จะสอบเข้ากระทรวงการต่างประเทศ ก็ขอให้ อ่านหนังสือให้เยอะนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ คือถึงแม้ไม่สอบปีนี้ก็สอบปีหน้าหรือปีต่อๆไปเหมือนอย่างที่มีน้องๆหลายคนเนี่ยมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยเพิ่งเรียนชั้นมัธยมม.ปลาย แล้วก็มองเหตุการณ์ไปข้างหน้าว่าอยากจะสอบเข้ากระทรวงต่างประเทศก็ยังมีเวลาอีกหลายปีในการเตรียมนะครับ ก็ก็ อย่างน้อยก็ดีกว่าผมแหละเพราะว่าตอนสมัยที่ผมอยากจะเป็นนักการทูตเนี่ยผมจำได้ว่าผมอยากจะเป็นนักการทูตตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบสี่ สิบห้านะแต่ก็ไม่มีใครบอกผมนะว่าจะเป็นยังไงแล้วเราก็อยู่ต่างจังหวัดก็ยากมากยากมากเป็นสิ่งที่ยากมาก แล้วก็เมื่อมองย้อนกลับมาก็เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากที่เราสามารถมาเป็นนักการทูตได้จนสามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นเอกอัครราชทูตได้บางคนอาจจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นเป็นเฟทเป็นเป็นสิ่งที่ ที่กำหนดมาใช่ไหมครับ ถ้าเราเชื่อแบบนั้นก็หมายหมายว่าเราก็จะเป็นคนที่งอมืองอเท้าอ่ะใช่ไหมฮะอาจจะมีส่วนแบบนั้นอ่ะเรื่องเรื่องของเฟสเรื่องของอะไรการที่คนเราจะไปเกิดตรงไหนตรงไหนเนี่ยมันก็เป็นเฟสอ่ะใช่แต่ว่าคือเราก็ต้องไม่ย่อท้อไม่ไม่ งอมืองอเท้าในการที่จะเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ ที่ผมอยากจะส่ง message นะครับผมก็พยายามดูพอดแคสต์ต่างๆของต่างประเทศนะครับคือผมยอมรับว่าผมไม่ค่อยได้ดูพอดแคสต์ไทยเท่าไหร่นะครับแล้ว ก็ ก็เข้าใจว่า ของไทยก็มีข้อจำกัดเยอะนะครับเรื่องของความเชื่อทางการเมืองก็แตะต้องไม่ได้ใช่ไหมครับ ต่างประเทศก็เช่นกันก็ก็แรง <laughs> ตอนนี้เรื่องของการเมืองนี่แรงมากในทุกประเทศแล้วก็จะแรงมากยิ่งขึ้นด้วยผลของโควิดเนี่ยนะฮะก็ ทำให้ทุกคนเนี่ย radicalize มากๆนะครับหลายประเทศก็ เราก็มองไปนะครับประเทศรอบๆที่ผมอยู่ก็ ก็อยู่ในสถานะที่ก็ ลำบากทีเดียวบางประเทศก็จะเริ่มมีการเลือกตั้งหรือเลือกตั้งเสร็จ แต่ก็ ยังไม่ ชัดชัดว่า จะจะ stable มากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็พูดกันตรงๆแบบนี้นะครับคือก็เราก็อยากจะเห็น stability นะครับในภูมิภาคต่างๆ แต่ก็ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับประเด็นก็คือว่าในในแต่ละประเทศเนี่ย ประชากร มีความรู้มากแค่ไหนใช่ไหมครับ ในในสิ่งที่เกิดขึ้น บางคนก็ ถูกบ่มถูก ถูกปลูกฝังให้เชื่อทางใดทางหนึ่งมานานจนไม่สามารถที่จะจะเอาตัวออกจากตรงนั้นได้นะครับก็ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แต่ก็หลายหลายประเทศก็เราก็จะเห็นนะครับมีการขยับเรื่องของความคิดต่างๆนานานะครับก็ก็เป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้แหละครับเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นอยู่ทีนี้บางทีคิดเรื่องพวกนี้มากๆก็จะทำให้ให้เรา เครียดนะครับเรื่องของ เรื่องของความคิดในเรื่องของอนาคตประเทศเรื่องของการเมืองเรื่องอะไรเงี้ยคิดไปคิดมาก็จะ <laughs> หลายคนก็จะเครียด คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่มี tension สูงๆเนี่ย มีการประท้วงมีการชุมนุมมีนู่นมีนี่เนี่ยหลายคนเครียดนะฮะก็ แล้วในในบางประเทศที่สมมติว่ามีความเครียดมาเป็นสิบ สิบปีเนี่ยก็ <laughs> ยิ่งเครียดใหญ่นะฮะยิ่งเครียดใหญ่จะทำไงที่จะให้ออกมาจากตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เป็นโจทย์สำคัญทีเดียวนะครับ ส่วน เรื่องนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องของการที่จะ ทำมาหากินแหละทำมาหาเลี้ยงชีพใช่ไหมเราก็ต้องพยายามดู ดูในมุมต่างๆว่าจะมีอะไรที่ ที่จะเป็นประโยชน์ในการที่เราจะทำมาหาเลี้ยงชีพได้นะครับก็ นี่นะฮะก็เป็นสิ่งที่ อยากจะพูดให้ฟังวันนี้เพราะว่าก็ผมก็ไม่มี agenda นะผมก็พูดไปเรื่อยนะครับก็ เป็นการทักทายมานะครับจากกรุง ลิมาเปรูครับ สวัสดีครับ